เออ
เล่นยังวะ
โอเคยัง
เอามาเล่นละขึ้นละ
R E C ใช่ไหมเลยค่ะ
ตัวเลขรันแล้วรันแล้วอ่ะ R E C
ไปค่ะ
ไป <laughs> เออเออเออ
คอส
เก่งอะกล้องอะทำไงดีอะ
E C ไป แมมโบ เก็บไป ไป เต้ อีซีเทิร์น
อ๋ออย่ามาตกกล้อง
ไปหลังไปเลย คิดเองนะ
มันไม่พร้อมกันเลยอ่ะ
โอ้โหพร้อมกันหรอกค่ะ
ตำแหน่งก็ต้องดูนะพี่
ลืมแล้วเสร็จนี่เลคเกอร์
โคตรได้บ่อย
อ่ะ
ซิกแมมเบอร์ แมมเบอร์ สเต็ปนี่อะไรวะสกู๊ป
อะไรวะ
สกู๊ปสกู๊ปเซคันด์เซคันด์ดับเบิล ลืมเลย
เออ
ใช่ไหม
เอาบล็อกที่หนึ่งเอาบล็อกที่หนึ่งสามสองรอบบล็อกที่สองสองรอบได้ไหมอะ
หนึ่งสองสามไปเลยดิ
ว่าจะทันรอบสอง เอายัง เอายังไป
ใช่ไหม
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง มันเป็นแล้วมันจะอยู่
อีซี่
ซี่แท็บ สเต็ปนี่ แมมโบ้
บอยครั้งหนึ่งค่ะ
คอร์สหลัง
แปดสอง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เร็ว
บอยครั้งหนึ่งคอสก่อน
เก็ตไป
ตรงกลางนะ
ล็อก
กลาง
แท็บ
อ๋อเดี๋ยวก็ล้มลงมือ
ว่าแล้วขาปิดกันที่ไหน
ไปทางซ้าย ลงโชว์พี่แบบเลย ลูกเอาเปล่าตกป่ะพี่
ไม่ตกยัง ไม่ตกเราแต่ให้พร้อมหน่อย
อันหลังไม่ได้นะพี่นะ หายแล้ว
เออ
ไม่ใช่ เกรงอ่ะกลัวกล้องอ่ะ
สกู๊ป เสร็จนี่แล้วเธอเลคเกอร์ แล้วเอ็กไอ้เนี่ยน่ะ จริงเหรอแล้วท่าไหนที่เลคเกอร์ท่าหนึ่งเหรอ
ผมมีกล้องไม่มีไม่มีเลคเกอร์ซะแล้ว
อ๋อสเต็ปนี้มันโบ้แน่เลย
อ่ะไปพอดูกล้อง แมมโบ้สเต็ปนี้เดี๋ยวไม่แถว
อยู่มุมพอดีแหละอ่ะ
แมมโบ้สเต็ป